โอ เค
T O C to lead. Negotiations have failed with the active shooter. Make entry and clear the area.
เอาพี่ค่อยๆเข้าไหม
ไป พี่ไปขวาเราไปซ้าย
โอเคไป
The suspect is taken hostage.
แท็ก
อุ้ยโดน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  ดาวหนึ่ง
ไอ้เชี่ยเอ้ยตัวประกัน
เอา พี่
Start acting like it.
มึงโดดวิ่งออกมาลูกปืนเวนเอ้ย
Civilians are present.
เนี่ยเมื่อกี้ผมยิงดาวไปแล้วหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอออ๋อเฮียยิงดาวแล้วไอ้ตัวประกันมันออกวิ่งมาพอดีไง
ใช่มันออกมันออกมาพอดีเดี๋ยวผมจะเดินไปเช็คนะ
Be careful, there's civilians in there.
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปาเดี๋ยวปาเดี๋ยวพี่ปาให้
โอเคครับล็อกอยู่ครับล็อกอยู่ครับ
พร้อมนะ แฟตออก ไป วางซ้าย ไอ้เหี้ยหมุดหมด
ห้องนี้เคลียร์ ด้านหลัง เดี๋ยวผมจะผมจะเข้าไปก่อนนะพี่ผมจะเข้าไปก่อนนะ
ระวัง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 
โอเค
พี่ล็อกให้พี่พี่ล็อกให้อยู่พี่ล็อกให้อยู่ไปเลย เฮียเฮียถือแฟลชรอเฮียเฮียถือแฟลชรอ
โอเคครับ แฟดเหรอแฟดแฟดกูอยู่เลขไหนวะ
แฟลชแฟลช
โอเคแฟดเลขสาม พร้อม
ไป
มาพี่เฮีย พี่ดี แฟด
reload
ได้ไหมพี่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้
เข้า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 
ยิงเลยเอาเลยกระหน่ำเลย
ดาวดาวหนึ่ง
ขอรักษาตัวก่อนขอรักษาตัวก่อน ล็อกไว้ล็อกไว้ก่อน
ครับผม
แม่งยิงเข้าแขนพี่ว่ะ
ล็อกอยู่ครับ
โอเค
ล็อกอยู่
ห้องน้ำระวังเดี๋ยวพี่เข้าเคลียร์ห้องห้องนี้ให้
โอเคครับ
พี่ดูห้องน้ำมา
นำเหรอโอเคพี่ได้
We've generated a
อุ้ยเฮียลบสองร้อย
ไอ้เหี้ย
Hurry, entry team.
ตัวประกันเหรอ
ตัวประกัน
ไม่เป็นไรค่อยเอาใหม่
มันมันเอาตัวประกันเป็นโล่ว่ะ
Entry team to TOC.
ไอ้เฮียแม่ง
Suspect is down. T O C. Reporting one civilian deceased.
This is T O C. You are clear to proceed.
ไม่เป็นไร
แม่งไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้เลย มันแปลกแปลกใหม่ว่ะแปลกใหม่ว่ะเออ
อัปเดตใหม่ เออชอบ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 
ปกติมันมันไม่มันไม่เคยเอาตัวประกันแบบจี้อย่างงี้ไง
ให้ ไม่ต้องสะดอกใช่ไหมยิงทิ้ง โอเคผมนำมะเอาพี่จะนำมาโอเคโอเคโอเค
พี่จะโผล่พี่จะโผล่พี่โผล่
ไป
ตัวประกันหมอบลงหมอบลง
ไอ้เฮียระเบิดไอ้เฮียเผลอปาแฟด
ไอ้เหี้ย
ช่างมัน
ดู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 ทางนู้นดูทางนู้นไหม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 โอเค
ดูอยู่ครับดูอยู่ ไอเฮียเผลอกด G จะกด F แต่กด G
Lead to TOC.
แม่งเอ
ไอเวน้
ย
Standing by for trailers.
TOC to element.
ต้องยิงขู่ไอ้ เหี้ยไอ้นี่ไอ้นี่มึงเจ็บไหล่เหรอ
Trailers inbound.
เออ
มึงเจ็บไหล่เหรอ
โอเค ล็อก อยู่ครับล็อกอยู่
One suspect down, requesting immediate medical.
Entry team, this is TOC.
จับตายไหมไอ้ โจรเนี่ย
Notifying T E M.
เรียบร้อยยังครับโอเคฮะ
อะไรยิงโจรเฉยๆจะเข้าประตูนี้หรือว่าจะขึ้นชั้นชั้นต่อครับ
ฮะ มันอยู่ไหนวะ ขึ้นต่อแล้วก็ได้ครับ
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นประตูต่อเดี๋ยวพี่จะล็อกประตูนี้ไว้
โอเคครับพี่จะล็อกประตูนั้นไว้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่มัน ซี โฟร์
เฮ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็นี้ละเฮียเตรียมรอนะเดี๋ยวจะบิชนะ
ย โอเคครับ
แปด
ล็อกอยู่ครับ
หกสาม
เดี๋ยวผมนำเดี๋ยวผมนำ
ระวังระวังระวัง
ซ้ายขวาห้องน้ำ
ไอ้นั่นใครนอนอยู่วะ
ด้านหน้าด้านหน้ามี
เฮ้ยมันลุกขึ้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 น
วางปืนวางปืนวางปืน
เดี๋ยวพี่ปาแฟนไหม
ล้มล้มพี่ล้มมาแล้ว
เฮ้ย
มีห้องมีตัวครับเฮ้ยพี่พี่พี่มีห้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเกิดใหม่ไปไอ้เหี้ยมัน
มันเข้าประชิดมันเข้าประชิด
โอเคพี่
Entry team, this is TOC.
ตอนนี้ใครก็นำได้
The suspects are refusing to come out or negotiate. You are clear to move in.
ค่อยๆไปไหม
ค่อยๆค่อยๆซอกมุมมันเยอะระวังด้วยจะถ่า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 ยตรงไหนก่อน
เอาลงลงนาด้านหน้านี่ก่อนพี่ฝั่งซ้ายมือ
โอเคประตูเฮ้ยใครยิงเฮียยิงเหรอ
ไม่ไม่ไม่เสียงอะไร
เฮียล็อกไว้หน่อยเดี๋ยวผมจะเปิดประตู
โอเคพี่ล็อกอยู่เปิดไม่ได้เหรอโอเคครับโอเคล็อกหลังหลังปิดโอเคโอ้โหไอ้เหี้ยแมปอย่างสว่างอ่ะ
ส่วนพึ่ง
โว้โว้โว้ผู้หญิงเหรอ
ใช่
เอาตัวประกันเหรอไม่นี่
ไม่ใช่โจรถือปืนจะเป็นตัวประกันได้ไง
พี่เปิดห้องนี้ไหมห้องนี้ไหม
โอเคเฮียเลย
ล็อกค่อยๆเปิดค่อยๆพีคไหมหรือว่าตีนเปิดเลย
ไปเลยระวังระวังขวา
เอา
ทางยาวพี่ล็อกไว้อยู่
ทางยาวทางยาวอันตรายตามมาหน่อยพี่
ตามอยู่ตามอยู่
ดูซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยใครอะ
มีคนมีคนมีคนพี่
เฮีย มันมันบังผมบังผมบังผมอย่าชิดเนาะ
คนด้านหน้าคนด้านหน้าสองคน วางวางปืน
Come out and get hands up above your
มีคนมีคนซ้ายมือพี่มีคนซ้ายมือ
ใช่
ล็อกล็อกอีนั่นหน่อย
เราก็อยู่เราอยู่ โอ้ย
มีปืน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงกูวะ
โจรพี่โจร
วิ่งไปซ้ายวิ่งไปซ้าย
ล้มล้ม
ล้มหนึ่ง
ซ้ายล้ม
สับแม็กสับแม็ก
โอเคครับล็อกอยู่ครับล็อกอยู่
รักษาก่อนรักษาก่อนรักษาก่อนโอ้ย
จัด อ๋อ เชีย
ซ้ายซ้ายซ้ายระวัง ซ้ายซ้ายเฮียระวังหลังระวังหลังโอเค
ล้มครับ
อยู่ดีๆ
ไปอีกหนึ่ง
อยู่ดีๆมึงอยู่ดีๆมึงอยู่ดีๆ
We're nothing like you.
Element to TOC.
โอเค
พี่จะนำใช่ไหมโอเค ตาม
Hands up, do it now! Hands up, do it now!
Stand down. We can't afford mistakes like that.
หนีเหรอจะหนีเหรอจะหนีเหรอ
เตรียม
สามสองหนึ่ง ไป
flashbang
ลบ
ไอ้เหี้ย
ลบ
ไอ้เหี้ยกระ กระเด็นใส่ตัวเองไอ้เว้ร
โอ
สภาพเอ้ย
เดี๋ยวผมจะไปอีกลูก
เจ็บครับรักษา โอ้สภาพกู
Hands up now! Hands up! Drop to your knees!
มือใหม่เนาะกู
โอเค
ปาแฟดเฮียอะไรเนี่ย
Your hands up! I have to cuff you for our safety.
โอเคมามาเอ้ยเฮียระวัง เช็คดีเช็คดีระวัง ระวัง
You can't save us from the pain,
Lead to TOC. Civilian in custody and secured.
from the misery.
T O C here.
แม่งยิงติดเกาะ กู
Trailers are ready.
ห้องน้ำครับเช็คเคลียร์
นี่แม่ชีเหรอเนี่ย นี่ผู้หญิงเหรอเนี่ยโอ้โห
T O C. Suspect down.
เฮียผมขวาเฮียซ้ายโอ้ย
โอ้
ซ้าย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 โอ้ย
ย
ใช่ไหมหลังหรือเปล่า
อยู่ฝั่งด้านนอกพี่กูอยู่ฝั่งด้านหน้า
Carrier of the vine.
โอ้ย
Carrier of the vine.
โอเค สวยสวยสวย
โอ้โห
โอเค
เหี้ย
เดี๋ยวผมผมผมซ้ายกว่าเฮียขวา หนึ่งสองสาม
โอเคครับ
เฮียซ้าย
Hands on your head! Do it now!
โอเคเฮีย
You're not worth.
โอ้ยโอ้โห
ถอยถอยพี่เข้า
ถอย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 
cover เข้า เข้า cover เข้า cover
มีแฟนเหลือมี
ล็อกอยู่พี่ล็อกประตูอยู่
มีมีมีแฟนเหลือไหมมีแฟนเหลือไหม
มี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 แฟดนำแฟด โยนไปแล้ว
ระเบิดสตัน
Get down! Hands up above your head!
มันโยกปะ น่ะ โอเคพี่ไปขวาผมไปซ้าย
Put your hands up!
นอนกับที่แล้ววะ
ไอ้เหี้ยโดนลูกเกี้ยงเห
Element to TOC.
รอ
Suspect down.
Entry team, this is TOC.
ไม่เกี่ยง มีใครยิงโดนหัวเขาอ่ะเฮียยิงหรือเปล่า
Proceed with mission.
ไม่รู้น่าจะเป็นพี่มากกว่าที่ยิงอ่ะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลั่นเลย
เออ แม่งกางเกงเฮียเฮียโดนยิงตูด
ไอ้เหี้ยตูดกูเฮ้ยมีคน
ตูดแดงเลย <laughs>
Now!
ร้องหาพ่อยิงกูก่อน
Entry team to TOC. Suspect is down, but breathing.
อืม
And police, get down!
ม็อบ
Down on your knees! Keep your hands up! Come out!
ม็อบ
Hands up!
Don't agitate the situation.
ไม่ฟังกูยิงแม่ง
Urgent.
เอ้ย
อันยา
ซับแม็ก
เหี้ย ตาย
Drop to your knees!
มีไหม
Police, get your hands up!
พังยาวล็อกอยู่ครับ
พี่ไปอีกทาง เฮียประตู ไปทางเฮียก่อน
Down on your knees!
ประตูครับ เรียทางด้านบนที่เราเจอ
Down on your goddamn knees now!
เฮียดูขวาไว้
โอเคครับ มีคนครับ
Get down!
เสียงอยู่ด้านหน้า
Hands up!
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Above your head!
เฮ้ย
Put your hands up! Down on the ground now!
หมอบลง หนึ่งคนตรงนี้ครับ
เออ มีมีตัวมี ตัวมีตัวนะ
Stay here, stay calm.
ระวังระวังมีตัว
ครับล็อกหลังให้อยู่ครับล็อกหลังให้อยู่ครับ
You're not saving anyone!
Element to TOC. Civilian standing by for trailers.
Element, this is TOC.
เช็คกระสุน
Put your fucking hands up!
Trailers inbound.
L S P D, don't move! Get on the ground now!
เหลือหนึ่งส่วนสี่ของแม็กครับ เหลือน้อยมาก ล็อกให้อยู่ครับ ล็อกประตู หลังยาวอยู่
We're not here for you.
โอเค
Entry team to TOC. Civilian is standing by for trailers.
โอเคครับ กำลังเข้า ห้องยาวนะครับ
TOC to entry team. Trailers on the way.
หลอนว่ะเย็ดแม่ โอ้โห
นี่แหละ นี่แหละ
เฮ้ยพี่มีเสียงคน
อืม
เหมือนตีกลอง
เนี่ย พิชชิ่งนะ
พพร้อมกันไหมหรือหรือจะ fishing ถ้าจะ
พิชชิ่งพิชชิ่งพิชชิ่ง พิชชิ่งพิชชิ่ง พิชชิ่ง
fishing โอเคมา เอาไง
เฮีย พอปุ้ม เฮีย เฮีย เฮียเตรียมแฟต
เตรียมแฟต
อ่า พร้อม
ไอ้เหี้ยแฟตไม่มีแล้วพี่ มีแต่ลูกเกี้ยง
สตัน เออ โอเค สาม สอง หนึ่ง ปา
ระเบิด
Get down! I want to see hands!
Get down and keep your hands up!
ล็อกทางยาว กี่คนครับ
Get down on your knees! Hands up, do it now! Get on the ground now!
ผมไปคนละทางกับพี่นะครับ
ครับผม ระวังตัวด้วย เฮ้ย ตกใจหมด
พี่ยิงตัวประกันเหรอ
เออ มัน ซ้อนกัน
Lead to TOC. Civilian is dead.
อ่ะ ช่าง มัน
TOC here. Proceed with your mission.
Element to TOC.
ถ้า
Suspect is deceased.
ถ้าเราอยากได้แต้มเยอะเราคง ไม่เอาลูกเจ็ดกันมาหรอก
This is TOC. Notifying medical.
ปืนมันอยู่ไหนวะ
ล็อกให้อยู่ครับ
หาปืนมา
นี่ไงพี่เดี๋ยวเก็บฮะ
อ๋อ โอเค
มีกระบอกมีกี่กระบอกนะสองใช่ปะ
ลุยดิ
หรือมีคนเดียว
คนเดียว หมดแล้วมั้ง
มีคนเดียวใช่ปะ
ครับผม
ปืนอะโอเค
Put your hands up!
โอ้โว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 ้
Police, hands up!
พี่พี่พี่ถอยมาพี่
Police, get down!
ถอยมา
Police, down on the ground!
ล็อกอยู่ครับ
Stay still.
นอนลงไป
Your friends stopped by. I think they're in
โอเค เรียบร้อยผ่านเคลียร์
Entry team to TOC. Suspect in custody.
วู้
Compliant.
เดี๋ยวเราขอเช็คก่อน
Entry team, this is TOC.
วู
Trailer
้
ผ่านผ่านหมดพี่มีแค่อันเดียวที่ไม่ผ่านคือให้ทุกคนรอด
standing by.
ช่างไม่ ช่างแม่งมันดี
Element, this is TOC.
โอเคครับ
Situation is defused. With that said, there are no words for the display put on by this team today.
ดับเบิล
Absolutely abysmal.
ร้อน
บอกตรงด่านเฮี้ยนี่อย่างหลอนน่ะ
แล้วจะให้มันวางอาวุธก็ไม่ได้นะ ลูก
มันวางแล้ว
เอ็ม สิบหกเอ
มันลุก
เค
ไอ้เหี้ยดูดิ